สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมมีคำถามจะถามเพื่อนๆนะคะ ว่าต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไรนะคะ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอม แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าชื่ออะไร ถ้าใครๆทราบช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ โคนของเขาเป็นแบบนี้นะคะ มีแต่รากไม่มีหัวไม่มีเง่านะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครรู้จักต้นไม้ต้นนี้ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลย นี่ค่ะ ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นต้นไม้เมตตามหานิยม ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ